เปลี่ยนค่าเช่าให้เป็นเงินผ่อนทำยังไงนะคะ วันนี้นะคะเรามีทางออกสำหรับทุกๆคนที่กำลังมองหาโอกาสนะคะ อยากเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินนะคะ ทางการเงินทำยังไงนะคะเดี๋ยวเรามีคำตอบให้ทางคุณนะคะ ทางเลือกที่1นะคะ คุณสามารถนะคะใช้สลิปเงินเดือนนะคะ ไปกู้ธนาคารเพื่อซื้อที่ดินหรืออสังหาหรือบ้านได้นะคะ แล้วอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นทางเลือกที่ง่ายสบายๆเลย เราสามารถให้ลูกค้า ผ่อนตรงกับทางบริษัทเราได้เลยนะคะทำยังไงนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ไม่ต้อง ตรวจเครดิตบูโรนะคะ คือเราอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสำหรับคนที่นะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีจิตใจที่ เด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคขนาดไหนนะคะ คนรอบข้างจะไม่เห็นด้วยหรือยังไงนะคะ นี่ค่ะ เป็นคำตอบนะคะ ที่คนประสบความสำเร็จทุกๆคน เขาเลือกที่จะลงทุน เขาเลือกที่จะซื้อมาอยู่เอง หรือว่าซื้อมาปล่อยเช่า หรือว่าซื้อมาเพื่อ ใช้เป็น ทรัพย์สินในยามเกษียณนะคะ เขาทำกันยังไงนะคะ นี่ค่ะ เป็นทางเลือกที่2นะคะ ทางที่1สามารถกู้ธนาคารก็ได้ ทางเลือกที่2สามารถนะคะ ผ่อนตรงกับทางบริษัทเราได้เลยนะคะ เราไม่ได้ใช้ เราใช้เพียงเอกสารส่วนตัว สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็เอกสารอื่นๆนะคะ สามารถนำมาประกอบได้นะคะ ส่วนหลักๆคือเราไม่ตรวจเครดิตบูโรลูกค้านะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะมีประวัตินะคะ ค้างชำระหนี้หรือว่าไปค้ำให้คนอื่นแล้วก็เป็นหนี้เสีย มันไม่มีผลที่จะทำให้เราจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าจะไม่มีผลที่ทำให้เรา ฉุด ลั้งเราให้จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ นี่ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีใจที่เด็ดเดี่ยว มีใจที่มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าอะไรจะ มาขวางกั้นนะคะ ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมาหาเรานะคะ ตอนนี้มันมีที่ดินนะคะ ที่มีศักยภาพนะคะ แล้วก็สามารถใช้ในยามเกษียณได้ด้วย ซื้อลงทุนหรือว่าอยู่เองก็คุ้มสุดๆ หรือว่า ซื้อแล้วก็ปล่อยเช่า หรือว่าซื้อแล้วก็เอาไว้สำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศได้เลยนะคะ มันมีอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกาญจนบุรีแล้วก็อยู่ตรงประจวบคีรีขันธ์นะคะทำเลดีสุดๆไปเลย คนที่ชอบภูเขานะคะ อันนั้นนะเปิดประตูหน้าบ้านออกมา เห็นเป็นภูเขาเลยนะคะ ภูเขาแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีทำเลไหนที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในอำเภอเมือง อยู่ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็น นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น โฉนด ที่เตรียมที่สำหรับแบ่งขายให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะ อยากได้ที่ที่ มีศักยภาพใช่ไหมที่สำหรับพัฒนา ก่อสร้างหรือว่าที่สำหรับซื้อ แล้วก็ให้ลูกให้หลานนะคะ อันนี้ค่ะ เรากำลังจะแบ่งที่ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโฉนด ทั้งหมดที่เรามีนะคะ ยังไม่ใช่ทั้งหมดก็คือจะเป็นทั้งหมดที่เรากำลังจะแบ่งนะคะ อันนี้ค่ะ นี่เห็นไหม เป็นคุดแดงแบบนี้เลยนะคะ คุดแดงแบบนี้เลย เอกสารเตรียมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่มีหลายใบนะคะ แล้วก็ เราขายตั้งแต่50ตารางวาขึ้นไป ถึง แล้วแต่ว่าจะเอากี่ตารางวานะคะ มีตรงกาญจนบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์เราไม่ตรวจเครดิตบูโรลูกค้านะคะ แล้วก็ ไม่ตรวจเครดิตไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย ขอแค่ใจ ใจอย่างเดียวมาคุยชอบก็ตกลงทำสัญญาเลยค่ะ คือ การที่เราชักช้า มันจะไม่ทันการนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะ หยิบฉวย แปลงที่ลูกค้ากำลังมองหาอยู่ไปก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วอันนี้อีกปึกหนึ่งนะคะ2เล่มเลยนะคะ นี่ก็เป็นโฉนดที่ดินเหมือนกันนะคะ ข้างในนี้ก็เป็นโฉนดเหมือนกันนะคะ เตรียมที่จะแบ่งเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ เตรียมที่จะแบ่งเหมือนกัน นี่ หลายหลายแปลงเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ถ้าใครที่กำลังมองหา บ้านที่ใช้สำหรับเกษียณนะคะ เกษียณตอนนี้เขาไม่ต้องเกษียณในยามที่อายุเยอะๆแล้ว คนที่อายุน้อยๆก็สามารถเกษียณเป็นเจ้านายตัวเองได้ เกษียณในอายุที่น้อยๆได้นะคะ นี่ค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ ทักเข้ามาว่าสนใจนะคะ นี่ค่ะ มันจะอยู่ตรงประจวบด้วยนะคะ ประจวบนี่ก็จะอยู่ ตรงถนนเส้นหลักแล้วก็เข้าไปเพียงนิดเดียวนะคะ อยู่ระหว่างภูเขาแล้วก็ทะเล เพราะว่าประจวบเป็นเมืองที่โอเคมากเลยนะคะ คนที่ชอบภูเขาธรรมชาติสุดๆไปเลยนะคะ หรือว่าคนที่ชอบทะเลนะคะ อันเนี้ยเหมาะสุดๆเลยนะคะสำหรับซื้อลงทุนหรือว่าซื้ออยู่เอง ซื้อเป็นบ้านพักตากอากาศ ซื้อเพื่อ เอาอสังหานี้นะคะ เอาเหมือนกับเอาเป็นบ้านไปแลกเงินก็ได้นะคะ เอาจากทรัพย์สินเปลี่ยนเป็นเงินสดก็ได้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบมากเลยนะคะ อสังหามันเป็นเรื่องที่น่าลงทุนและเป็นเรื่องที่สนุกนะคะ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นความลับของคนรวย ตอนนี้เราจะมาเปิดโปงนะคะ ว่าคุณสามารถเป็นคนรวย เป็นคนที่มั่งมีได้ ด้วยการ เปิดหูเปิดตาเปิดสมอง เปิด ศักยภาพในตัวเองที่สามารถทำ ตามหัวใจตัวเองได้ 100% นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ